สวัสดีครับมาพบกับช่อง สาวลำชีอีแต๋นซิ่งครับ อ่า ครับเตรียมตัวแล้วครับผม ต้อนรับฤดูกาลเข็นข้าวครับผม นี่ครับแต่งองค์ทรงเครื่องครับ ใส่ ผ้าเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ไล่ระบบไฟใหม่ครับผม ติดครบทุกดวงแล้วครับผมไฟเลี้ยวไฟท้าย ไล่เชื่อมรอยแตกรอยหลุด แล้วก็ใส่ไฟถอยดวงใหม่แล้วครับผม นี่ ครับ แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับผม อันนี้ไม่แกว่าใช้ใส่ไม้ดีกว่าใช้เหล็กครับแกว่าง่ายดีครับว่า เอาตามครับ นี่ครับ แหนบห้ามิลครับผม แหนบห้ามิลสามแผ่น หนาไปเลยครับผม แหนบห้ามิลสามแผ่น เพลาเดิมครับผม นี่ครับเพลาเดิม เป็นเพลานิสสันครับ แต่โครงเป็นของอีซูซุครับเกียร์ของอีซูซุครับ เพลาเก่าขาดครับขาดบ่อย เปลี่ยนเพลาใหม่เอาเพลานิสสันมาใส่ครับ นี่ครับ เพลาหน้าเพลาเดิม เครื่องของโกเบโกบีหรือเปล่า
หนักหนักโอ้
เครื่องของอะไร โกลเด้น
เออ
ไปไหนนะไปไหนนั่น
เออ อยากไปห้องลูกไปห้อง
เครื่องของโกลเด้นโกครับสิบสี่แรงครับผม นี่ครับ สายพานสามเส้น
กินนมไหม
นี่ครับสายพานสามเส้น
มา
ใส่ไดชาร์จ ติดไดสตาร์ทครับมีไดสตาร์ทมาในตัวครับผม ไดสตาร์ทมาในตัว มีไดชาร์จมีหลอดไฟไดชาร์จ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแกะกิน อ่ะคือนี่อ่ะ
มีไฟหน้าไฟหน้าเป็นไฟนี้ครับ
อันนี้อ่ะคือกินนะ เอามามือมา
ดูครับระบบ
กินเบิ้งอร่อยไหม
ไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหนครับมั่วซั่วแล้ว
กินเบิ้ง กินเบิ้งอร่อยไหม
นี่ไฟโชว์เดชาร์จครับ นี่ไฟสวิตช์ไฟหน้า นี่ไฟสวิตช์ไฟทั่วไปครับผม เกียร์วัดไฟครับ ห้าเกียร์ครับผม ระบบไฟเบรก ใช้จุกฝาครับผม นี่นะกุญแจครับ เปิดให้ดูนะครับผม นี่ครับ เนี่ยไฟจะติดพอสตาร์ทเสร็จไฟจะดับ ตรงนู้นก็จะมีหลอดหนึ่งครับผม ที่ไว้กุญแจ กระจกท้ายมีธงนะครับโอ้โห สุดยอดครับสุดยอด เห็นอย่างนี้ครับเพลาเดิมมีใส่มาแล้วสามตันกว่าครับ จัดหนักๆครับเข็นไม้ยูคาสามตันกว่า ใส่มันได้สองตัน สองตันครึ่งมั้ง สองตันครึ่งที่เคยใส่มาครับ แต่ไม่เคยอัดเต็มที่ครับผม นี่ครับ แต่ข้าวยังไม่รู้ครับว่าใส่ได้กี่ตัน ใส่มาแล้วทุกปีครับรถคันนี้ออกมาแล้วประมาณเจ็ด เจ็ดปีแปดปีครับเนี่ยครับ เนี่ย สภาพเครื่องครับผม
บก
เจ็ดปีครับ
นอนลงมาไหมนะฮะ
ประมาณเจ็ดปีได้
เอาไปพิงว่าเนี่ย
เริ่มผุเริ่มพังมาแล้วครับผม
มีแม่ขยะเนี่ยนะ
ยังไม่มีตังค์รีโนเวทใหม่ครับผม นี่ครับผุหมดแล้วครับผม ทะลุหมดแล้วครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องสาวอีแตนดัมซิ่งครับผม ช่องสาวอีแตนครับ สาวลำชีอีแตนซิ่งครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ในรอยเชื่อมครับ แตกบ่อยครับเข็มไม้โยคา รถขี่เขาจะขีบมันแตกบ่อยครับผม นี่ครับ แตกร้าวบ่อย ในจุดหนึ่งนี่ครับ ไม่รู้คันคันอื่นเป็นเหมือนกันครับเนี่ย
น้องนอนลูก
แตกบ่อยครับเหล็กดามเลยครับผมดามข้างนอกข้างในครับ อยู่แน่นอนครับผม
เบาๆนะลูก
รับประกัน ฝากด้วยนะครับนี่ครับทำเสาค้ำ กันหัก กันพับ อันนี้ก็ดามครับผม อันนี้ก็ผุออกหมดแล้วอันนี้ก็ดาม นี่ก็ดาม แต่คันซียังสวยนะครับนี่ครับ คันซียังสวยครับผม สวยครับผม ครับสวัสดีครับไว้แค่นี้นะครับผม